แกะเปลือกกุ้งออกง่ายๆใน 3 วินาที โดยที่เราไม่ต้องเสียเวลามายืนแกะให้เมื่อย ก็สามารถนำเปลือกกุ้งออกมาได้ง่ายแบบนี้เลยค่ะ และกุ้งก็ยังอยู่เป็นตัวสวยๆแบบนี้เลย ทั้งสะดวก รวดเร็ว และทำง่ายมากๆ วันนี้ก็นำมาฝากกันทั้งหมด 4 วิธีนะคะ ใครชอบวิธีไหน หรือถนัดวิธีไหน ก็ลองเลือกแล้วนำไปทำตามกันได้ค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเริ่มแกะเปลือกกุ้ง ก็ให้นำกุ้งที่ซื้อมาไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อน จากนั้นก็ให้นำเส้นดำหรือว่าขี้กุ้งออกแบบนี้ค่ะ ใครถนัดเอาขี้กุ้งออกวิธีไหน ก็ทำตามวิธีของตัวเองได้เลย แต่ส่วนของ Jayhiw เจ๊หิวจะใช้วิธีการหักหัวกุ้งลงมาเล็กน้อย แล้วก็ดึงเส้นดำออกมาแบบนี้ค่ะ ง่ายดี ไม่ต้องเสียเวลาเอามีดมานั่งผ่าค่ะ ส่วนหัวกุ้งก็ไม่ได้ทิ้งนะคะ เก็บไว้ทำอาหารต่อค่ะ หลังจากที่เรานำเส้นดำหรือว่าขี้กุ้งออกหมดแล้ว เราก็จะนำกุ้งนี้ไปแช่ไว้ในช่องฟิต 30 นาที ทั้ง 4 วิธีที่จะพาทำในวันนี้ก็จะมีทั้งแบบแช่ช่องฟิตแล้วก็ไม่แช่ค่ะ มีใครยังใช้วิธีแกะกุ้งแบบเดิมๆแบบนี้อยู่บ้างไหมคะ การแกะแบบนี้ทั้งเสียเวลาแล้วก็ช้าด้วย จะนำไปทำอาหารแต่ละครั้งก็ไม่ทันใจ กว่าจะแกะเสร็จก็ใช้เวลาหลายนาทีเลย แต่ว่าวันนี้ทุกคนจะได้แกะกุ้งที่ง่าย แล้วก็เร็วขึ้นแล้วค่ะ เรามาดูวิธีแรกกันเลยนะคะ วิธีแรกเราจะใช้ส้อมมาช่วยในการแกะเปลือกกุ้งค่ะ โดยที่เราจะนำส้อมสอดเข้าไปตรงใต้เปลือกกุ้ง แล้วก็ค่อยๆบิดข้อมือ จากนั้นเปลือกกุ้งก็จะออกมาแล้วค่ะ ทำให้ถึงหางกุ้งเลยนะคะ ง่ายใช่ไหมคะทุกคน แต่ว่าวิธีต่อไปง่ายกว่านี้อีกนะ กุ้งออกมาเป็นตัวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวจะทำให้ดูครั้งหนึ่งนะคะ นำส้อมค่อยๆสอดเข้าไปใต้เปลือกกุ้ง จากนั้นก็บิดข้อมือไปมาซ้ายขวา แล้วก็ดึงออก เพียงเท่านี้ กุ้งก็ออกมาเป็นตัวสวยๆแบบนี้แล้วค่ะ ตอนนี้ก็ครบเวลา 30 นาทีแล้วนะคะ ที่เรานำกุ้งไปแช่ไว้ในช่องฟรีซ เราจะนำมาใช้ในการแกะกุ้งวิธีที่ 2 กันค่ะ วิธีที่ 2 นั้นง่ายมากๆ ใช้เวลาไม่ถึง 3 วิ เปลือกกุ้งก็หลุดออกมาแล้ว ในขั้นตอนนี้เราจะทำตอนที่ตัวกุ้งมีความแข็งนิดนึงค่ะ แต่ไม่ใช่แข็งปกนะคะ แข็งแบบว่ายังพอขยับได้อยู่ นำนิ้วชี้และนิ้วโป้งจับที่ด้านบนและด้านล่างตรงช่วงหาง บิดข้อมือไปมาซ้ายขวาแล้วดึงออก เพียงเท่านี้ กุ้งก็หลุดออกมาแล้วค่ะ เปลือกกุ้งก็อยู่สวยๆแบบนี้เลย ส่วนตัวกุ้งก็หางอยู่ครบแบบนี้นะคะ วิธีที่2นี้ Jayhiw ชอบมากๆ แล้วก็ทำบ่อย เดี๋ยวจะทำให้ดูครั้งหนึ่งนะคะ นิ้วชี้และนิ้วโป้งจับที่ด้านบนและด้านล่างตรงช่วงหาง บิดไปมาเล็กน้อยเพื่อให้ตัวกุ้งกับเปลือก มีความหลวม จากนั้นก็ดึงออกมาได้ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ต่อไปวิธีที่3นั้นก็ง่ายแสนง่าย เราจะนำตะเกียบมาช่วยในการแกะเปลือกกุ้งค่ะ นำตะเกียบสอดลงไปใต้เปลือกกุ้งตามแบบในรูป จากนั้นก็บิดข้อมือไปมาซ้ายขวา เพียงเท่านี้เปลือกกุ้งก็หลุดออกแล้ว ทำให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ นำตะเกียบสอดเข้าไปใต้เปลือกกุ้ง จากนั้นก็บิดข้อมือเล็กน้อย เพื่อดึงเปลือกกุ้งออก แล้วก็ทำต่อให้ถึงปลายหางเลยค่ะ เพียงเท่านี้เปลือกกุ้งก็หลุดออกมาได้ง่ายๆแล้ว ไม่ต้องเสียเวลายืนแกะเลย ต่อไปวิธีที่4 วิธีสุดท้ายแล้วนะคะทุกคน เราจะนำด้ามช้อนตรงนี้มาใช้ในการช่วยแกะเปลือกกุ้งกันค่ะ คว่ำช้อนลงตามแบบในรูป จากนั้นก็สอดด้ามช้อนเข้าไปใต้เปลือกกุ้ง ค่อยๆสอดเข้าไปค่ะ จากนั้นก็บิดข้อมือซ้ายขวาไปมาเล็กน้อย เพียงเท่านี้เปลือกกุ้งก็หลุดออกมาได้ง่ายๆแล้ว สอดเข้าไปให้ถึงปลายหางเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครสอดเข้าไปไม่ถึง เดี๋ยวทำอีกรอบนึงก็ได้ กุ้งออกมาเป็นตัวสวยๆแบบนี้เลยค่ะ หางก็อยู่ครบและก็สวยด้วย เดี๋ยวจะทำให้ดูครั้งหนึ่งนะคะ คว่ำช้อนลง จากนั้นก็นำด้ามช้อนสอดเข้าไปที่ใต้เปลือกกุ้งตามแบบในรูป ในคลิปนี้ Jayhiw ค่อยๆทำนะคะ แต่ว่าเวลาที่ทำจริงจะทำเร็วกว่านี้ค่ะ บิดข้อมือไปมาซ้ายขวาแล้วดึงออก เพียงเท่านี้เปลือกกุ้งก็หลุดออกแล้ว ทำต่อให้ถึงปลายหางเลย ง่ายไหมคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน สำหรับเคล็ดลับดีๆในการแกะเปลือกกุ้งที่ Jayhiw นำมาฝากในวันนี้ชอบกันไหมคะ และหากใครคิดว่าคลิปนี้ดี มีประโยชน์ ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อให้คนที่คุณรัก ได้รู้วิธีการแกะเปลือกกุ้งออกง่ายๆแบบนี้กันด้วยนะคะ จะได้ไม่ต้องยืนแกะให้เมื่อยค่ะ ฝากกดติดตามช่อง Jayhiw chillver กันด้วยนะคะ และรอบหน้า Jayhiw จะมีสิ่งดีๆอะไรมาฝากทุกคนอีก จะได้ไม่พลาดชมกันค่ะ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย